ครับก็สวัสดีด้วยนะครับ ที่ผมก็อยู่กับ Lost Saga นะครับ นี่คือตัวละครของผมเองนะ เอาละครับตอนนี้เราจะมาเลือกเล่น แต่อะไรดี จะเป็นคลิปแรกนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะมาหา battle ธรรมดาพอ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ น้อยคนดี deathmatch ก็ deathmatch เฮ้ยโชะโชะโชะนี่เป็นไงลุกขึ้นมา เฮ้ยนี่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 เป็นไงลุกขึ้นมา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 เฮ้ยโอ้โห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 เอ้ย ผมจิ้มกูใหญ่เลย เฮ้ยไม่ไว้ใจแล้วในเมื่อมันทำอย่างนี้แล้วเราก็ไปไม่ได้แล้วเอ้ยอือหือน่ารู้ทันรู้ทันนี่ นี่ นี่ เข้ามาสิ ไม่กลัวหรอกนี่เป็นไงโดนชกชกชกอุ้ยอือหือโดน แกด้วย skill ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมามาเอ้ยโอ้โหมัน มา เอ้ยโอ้ยโอ้โหปลาผิดล่วงโอ้โห อะไรนี่ตรงนี้เลยดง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  โอ้โหอือมากันเป็นกลุ่มเอ้ยเป็นไงนี่ นี่โอ้โหมันแย่งได้เลย เอ้ยหน่อยโอ้โหมันใช้บ้าง โอ้โห ตายห่าแล้วไง เออ ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ยอมไม่ยอม ไปไปไปเฮ้ยหลบหลบพ้นชาร์จเราทีหลังโอ้ยสายปืนด้วยด้วย มาเป็นไรเราเล่นสายปืนบ้างอุ้ยอือหืออือหือโดนทั้งหน้าทั้งหลังขอหลบก่อนแหละ เฮ้ยนี่ยิง มายิงไม่ยิงไม่โดนเหรอนี่โดนไง โอ้โหโดนจับอีกโอ้โห สาดกันขนาดนี้ไม่ต้องถามเลยตายแน่นอนมาตรงนี้แหละสาดใหญ่สาดใหญ่ สาดทั้งใหญ่เอามันมาแล้วมันมาแล้วเราหลบ มันหนีแล้วก็ไป มันเตรียมพลาดแล้วเราก็โอ้โหโดนเอง นี่ใช้ก่อน มา เจอกันใหม่ มาเอ้ยไม่โดนยังไงนี่ไม่ไหวไม่ไหวแล้วนี่ต้องเปลี่ยนตัวนี้แทน มาอื้อ อื้อโอ้ยโดนด้วย เฮ้ยอย่าไม่โดน เฮ้ยหลบโอ้โหโดดพลาด โอ้โหมันยิงแล้ว ตายห่าแล้วไงโดนมันอีกแล้วโดนมันเล่นอีกแล้วเอ้ยหลบได้ไม่เป็นไรหลบไม่กลัว โอ้โหแต่อันนี้หลบไม่พ้นแล้วว่ะ อะไรเราก็ยังสู้ได้อยู่ โอ้โหมันเล่นกัน อ้าว เอ้โง่เองตายเอง นี่เป็นไงมาจัดเต็ม โอ้โหมันทั้งหน้าทั้งหลัง มาโดน นี่โดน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  อะไรยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆงงง เน็ตเราก็ดีนะครับ มาเอาเฮ้ยอะไรวะ วันนี้ผมฆ่าใครไม่ได้เลย เอ้ยโชะโชะอะเชะนี่เป็นไงโอ้โห จะตายอีกแล้ว เอ้ยโชะอะเชะอะเชะอะโชะอะโชะอะชะ อะโชะหลบหลบ หลบหลบอะโชะโอโชะโอ้โหโดนไฟฟ้าพอดีมันตีด้านหลังเลยตายเลยโอ้มันได้หมดเลย อะไรวะไม่เป็นไรเราใช้นี่เลยมวยไทย สายประจำจือประจำใจของเรา ชุดที่ผมใส่อยู่นี่คือชุดแต่งนะไม่ใช่ชุดไอ้นี่นะ เออไม่ได้มองว่ามันมีไหมนะครับ สำหรับคนที่เคยเล่นก็ต้องรู้กันอยู่แล้ว เฮ้ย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 เร็วมาก เฮ้ยมันมันเร็วจังวะ บวกสปีดใช่ไหม นี่โดนเต็ม อือหือ สัตว์สู้ยากไงก็ไม่รู้โอ้โห โอ้โหก็นำกันทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่ได้แล้วโอ้ยจะล่วงแล้ว เอ้ย มวยไทยสักอย่าง เราไม่แพ้พลายกับใครอยู่แล้ว ของเดียวมึงอย่ารีบฆ่ากูได้ไหม มาช้าแล้วครับใช้พลังนี่โอ้ยไม่โดนได้ไงเป็นไปไม่ได้โอ้โห โอ้ยล่วงอีกแล้ว ทำไมตอนนี้ดวงซวยจังเลย เฮ้ยอือไม่โดนได้ยังไงโอ้โห ผมมาขโมยลูกไฟเราไปเล่นใช่ไหม โอ้ยอีกแล้ว โอ้โหตายโดยอนาถอีกแล้ว ช่วยไม่ได้แล้ว ต้องลองใช้ตัวอย่างเช่นตัวอย่างนี้บ้าง มามา โหไม่ได้เล่นนาน มือ อือหือ โอ้โหดูมันกระหน่ำกันทีแต่ละคน โอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้วทำไมติดพิษนานจังวะโอ้ยโอ้ยอือหือโอ้ย นี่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  หลบก่อนหลบหลบก่อนมาเข้ามาเข้ามา อุ้ยนี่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 ไง อุ้ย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 โอ้ยโดนคนเดียวอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่โดนบ้าง โดนแล้วบุยังไม่โดนได้ไง เอ้ยไม่โดนอีก อะไรฉีดน้ำเลยนี่ ตอนนี้วันสงกรานต์สักอย่าง ฉีดน้ำซะ กระเด็นไปเลยนี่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 โอ้โหอีกแล้ว โอ้ยหลบก่อนแหละ เชอะเชอะเชอะ โชโชโชมาอีกแล้วโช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 โดนด้วยเป็นไง โชโชโชโอ้ยไม่โดน โหเน็ตกระจอกมากเลยตอนเนี้ยเน็ตออนดอยมาก โอ้ย จะตายเพราะไอ้เน็ตนี่แหละวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วตายเลย ไม่ต้องถามเลยว่ารอดหรือไม่ อะไรตอนนี้ ต้องเล่นด้วยตัวที่ เราคิดว่าเราสู้ได้แล้ว ตอนนี้ไม่ค่อยเจ๋งเลยเว้ยตอนนี้เสียเปรียบ อยากเห็นได้ชาร์จเลย นี่ อีกแล้วโดนแล้วทานี้ โอ้โหกระหน่ำกันเป็นชุดๆ มามามาเจอกันมึงกับกูมา มาเลยเอ้ยไม่โดนไง ฝีมือฝีมือ ไงสู้ไปติดอยู่ดิเออโดนมันโดนแล้วไม่โดนโอ้โหมันหนีแล้ว มันเล่นสายเดียวกันทั้งแก๊งเลยอ่ะ มันเล่น warrior กันหมด เราไม่เล่นคนเดียวนี่มันรู้สึกน้อยใจเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะหนีไปไหนวะ เฮ้ย นี่โดนเป็นไงโธ่ จะรอดอะไรจากเราไปได้นี่นี่เป็นไง กระเด็น ตายเป็นไงครับ จบมา มาระดับมันต่างกันไอ้น้องโอ้ยล่วง โหอย่างงี้ก็เสียแล้วผมแพ้แล้วไม่ต้องถามหรอก เก็บได้สักคินแค่คินเอ้า อะไรของมันวะเนี่ยมีสไลด์มีหลุด ผมเน็ตไม่ดีอ่ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาโอ้โหโดนอีกแล้ว ไอ้สัตว์ไอ้นี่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 อ๋อแพ้เลย แพ้เบลยครับ นะครับเราออกไปเลยไปหาห้องอื่นดีกว่า เก่งมันเยอะเกินไปสู้ไม่ไหว หาหาก่อน เอาโหมดที่ว่าคล่องตัวคล่องตัวหน่อย ไหนวะโอ้โห หาหาหา มันต้องมีด่านไหนที่ดูสุสีเอาด่านนี้ นี่แหละมันไม่มีด่านอื่นเล่นนะจะเล่นทีมเดทก็ไม่มี ก็เล่นเดทแมทก็ได้ตะลุมบอลก็ได้ พันแรกเองอย่ามาอะไรกับผมมากเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ยงง ถึงกับงงเบลย มันตีกันเร็วมากไปไหม พอเน็ตไม่ดีมันเลยทำให้ speed มันเร็วมากเลยงงมากมันเร็วจัง มองไม่ทันเลย โอ้โห มองไม่รู้เรื่องเลยใครเป็นใครอ่ะ เออโหงงดี เร็วกันดีกัน มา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 ชกชกชกโอ้ย มาไอหมอนี่แทนนี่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 กระเด็นล่วงมันไง เอาอะไรกันเล่าโอ้โหอยู่เป็นแก๊งแต่เราใช้นั่นไม่ได้ มาไอ้ที่แทนก็ได้นะเต็มเต็มเป็นไงล่ะฮัตตะฮัตอืดนี่เป็นไงโดนเต็มอืดทำไมจะไม่โดนอะไรวะหลุดกันหมดเลยแก๊งเลยโอ้โห จบเลยอุตส่าห์ใช้ skill กันตั้งนาน อุ้ยมันดีด ไอ้ท่าพลิกไอ้ท่าจับมันเหรอฮะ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  มวยไทยคือสายที่เราเล่นกันมาก่อน ยอมรู้ trick หมดแล้ว โชะโชะโชะเอาไม่หายไปอีกแล้ว อะไรวะงงมากอยู่ไหนกันหมด อึด ฮึด ฮึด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 เนี่ยเกือบโอ้ยขาดไปแค่นัดเดียวก็ตายแล้วนี่อุ้ยไม่โดนได้ไงวะเอ้ยเอ้ยไม่โดนได้ไงนี่โดนจนได้โอ้โหกว่าจะโดนได้ นมนานมากอืดไม่โดน เฮ้ยไม่เป็นไรนี่อันนี้โดนเต็มเต็ม อ่ะโดนเต็มเต็มอีกแล้วกระเด็นกันทั้งคู่อ่ะ ไม่โดนใช่ไหมอันนี้โดนแน่นอน นะกว่าเป็นแก๊ง กระเด็นเป็นกลุ่ม นะเป็นไงกว่าเป็นแก๊งกระเด็นเป็นกลุ่ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ตีไม่โดนมันไม่รู้มันอยู่ฝั่งไหน มามา ไปไหนละ หลบแล้วใช่ไหมนี่เรา เกียนบ้างนี่ครับหลอย หลอยระยะไกลมานินจาก็นินจา นินจาก็นินจานินจาสู้อะไรได้นินจาก็นินจาเซ โอ้ยอืม โอ้ยอืม ไอ้สัสเอ้ยสู้ยากไว้ โอ้ยพื้นที่แคบโอ้โห นี่ได้พอดีเป็นไงเก็บได้อย่างอัตโนมัติเอ้ยโอ้โห มา skill เต็มแล้วก็ชาร์จ โอ้ยไม่ทันแล้วมาอะไรนี่ตอนนี้ทันนี่เป็นไงกว่าเป็นแถวร่วงเป็นระนาว โอ้ยอือ นี่โดนเต็ม นี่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 เนี่ยนี่แน่ โอ้โหแม็ก combo อย่างอย่างเยอะ โอ้ยอือติดติดสถานะ ติดสถานะสักเล็กน้อยนี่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  เฮ้ยโชะอะโชะอะโชะโอ้ยอือโดนจนได้ มามาขอจังหวะดีๆก่อนโอ้ยอือ ขอจังหวะดีๆก่อนสักพักหนึ่งก่อนโอ้ยอือ ขอจังหวะดีๆสักพักหนึ่งสักพักหนึ่ง นั่นแหละดีมากโจะโจะโจะไม่โดนสักนัดโอ้โหดีดล่วงโอ้โห ตายเลย มา ไม่ใช่ต้องสายนี้สายถนัดเรา ไปเลย โจะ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 นี่กระเด็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดน มันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยไปหาหมอนี่โอ้ยนี่มันเหลือศูนย์ต้องรีบหลอยมันก่อน นี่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 ตายได้คินเห็นไหมเขาเรียกว่าหลอยเก่ง โอ้ยโอ้โหนี่ อ๋อลวงผู้ ลวงคู่ครับแหมอ๋อมาเกิดใกล้อีกโอ้โห สตาร์นำเราให้มาพบกัน มา นั่นแหละโอ้โหโดนอีกแล้ว ไม่เป็นไรนี่แหละเต็มเต็มเอ้าเฮ้ยมันรอดได้ไง เอ้ยเอ้ยพอพอนะว่า ต้องใช้ skill ได้ก่อนนี่อ้าวเราโดน skill มันเล่นทั้งนั้น ไม่เป็นไร skill นี้โดนแน่นอนเอ้ยไม่โดนอันนี้แหละโดนเต็มเต็ม นั่นแหละสวยงามไม่เป็นไรด้วยคิดดูแล้วกันตกมายังไม่เป็นไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยตายเลย โห มา เปลี่ยนสายบ้างเออมาพระอินทร์บ้างพระอินทร์ พระอินทร์เจ้าพ่อมา เฮ้ยพระอินทร์ลูกพ่อโดนเต็มเลย โอ้โหนี่ โหวีแมช มานี่นี่เป็นไงสายพระอินทร์เรา สายพระอินทร์เราสักอย่าง มันขโมยสายมันขโมยอาวุธเราใช้หมดเอ้ยนี่เป็นไงได้ก่อนนะ มา มาชุดนี้ก็ได้ชุดนี้ดีกว่าเยอะ หมวกก็ด้วยหมวกหมวกหายไปแล้วไม่เป็นไร โอ้ยอือหือไม่เป็นไรนี่ใช้นี่ก่อน นี่ช้าเต็มๆจับ โอ้โหจับไม่ทันแล้ว แต่จับทันอยู่หรอก มาไม่เป็นไรขอใช้โอ้ยโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนเลยโอ้ยโดนอีกแล้ว มาตอนนี้เต็มเต็ม โช นั่นตายเป็นไงได้ห้าคินครับ เฮ้ยโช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 โอ้ยโดนอีกแล้ว โชโชโช โอ้ย โอ้มันมั่วนิ่มกันดีเหลือเกิน ไม่รู้เรื่องเลยใครเป็นใครแต่ตอนเนี้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอก โอ้ตอนนี้คะแนนสูสีมาก ฮึดตึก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 โอ้โหกระเด็นแล้วตายแล้วไงกระเลือดหมดรีบหนีก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีการกระตุกเล็กน้อยไม่เล็กน้อยเลย เยอะเลยอุ้ยโอ้โหมันโผล่มาอย่างรวดเร็ว speed เร็วมากโอ้โห พอเน็ตช้าแล้วเกมนี้เสียเปรียบนะ เสียเปรียบมากเลยอะ โอ้โหสากำลังแบบว่าได้ได้เฟลเลย อือหือ โอ้โหเยอะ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 เลยเยอะเบลย โชะโชะโอ้ยไม่โดนอีกแหละ โชะโชะโชะ เอ้ยไม่ไม่โดนได้กะวะ ตอนนี้โดนแน่นอนนี่ชาร์จเต็มเต็มโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกันใหญ่ โอ้ยโดนกันใหญ่ โอ้ยอือหือรอดไปข้างหลังเหรอ ไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยอือหือจะได้อยู่แล้วมันแย่งคินเลยเดททอยเออร์ มาอาวุธนี้ก็ได้วะ โชะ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  จะหมดเวลาแล้ว ตุ้มกระเด็น กันเป็นระนาวปลายกระเด็นกันเป็นระนาวปลายอ่ะเป็นไงแม่คอมโบอนาถโอ้ยล่วงเลยตายเลย โหอันดับสามเลย อะไรเอาใหม่ ยังเหลือเวลาหน่อยนึง โอ้ยทำไมตีไม่ได้เมื่อไรทิ้งไปเลย จบเกมแล้ว อ่า ที่สามครับก็ยังดีผมไม่ได้ที่ไรเลยนะ โอ้ที่หนึ่ง อ่าได้โจมตีครับก็ได้คอมโบสะสมนะมันไงฝีมือไม่กระจอกแล้ว อะไรครับอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะ อีกสักด่านหนึ่งแล้วกันแล้วก็จะพอแล้วนะ สงสัยจะได้เล่นแต่เดธแมทอ่านี่ทีมเดธยังมีอยู่เว้ยแต่สองคนมันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ โอ้สิบหกคนก็เกินไป เออก็ได้สองคนก็ได้เอาหายไปเลยเฮ้ยมียังมีอยู่ ก็ได้เล่นก็ได้ทีมเดธ อุ้ยตาย ตกลงกูมาผิดใช่ไหม โอ้ยอืม นะแหมเห็นยศแล้วหนีกันหมดเลยอ่ะโอ้อะไรวะ อย่าเพิ่งดูกันที่ยศสิยศมันไม่สำคัญ มันต้องดูกันที่ฝีมือ อย่าดูยศมาเทียบกันเดี๋ยว จะว่าแต่ยศเลยพวกมันก็มีของดีเหมือนกัน โอ้ยอืม กำตลอด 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 โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหมันลุมมันเป็นแถวๆเลย ไอ้หมอนี่ก็ได้อือหือโดน skill เข้าไป สะอืดเลยเอาสะอืดเลยโห ฮึดฮึดโจะโชโชโดนเต็ม โจะโอ้ยไม่ไม่รอดรอดได้ไงนี่อันนี้โดนเต็มโดนเต็มล่วงไปเลย ไม่ล่วงด้วยคิดดูแล้วกัน มาช่วยโทษเทรไม่เกี่ยวกันนะ โอ้โหโดนอีกแล้วโอ้โห นี่ก็มีเหมือนกันดิ ขอเล่นบ้างขอเล่นบ้าง แล้วก็มีเหมือนกัน เอ้า ฝีมือห่างชั้น โดนไล่ออกเลย อะไรวะ โอ้ แค่ยศแค่เนี้ยโดนไล่เลยโหอะไรวะไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้ เนี่ยมีฝีมือห่างชั้นด้วยนะ ดูแล้วกันฝีมือเราไม่ใช่เก่งเลย กลากนะครับ โอ้โหนี่มาทีเดียว ไปกันขนาดนี้แล้วเรามาแล้วเราจะได้อะไรแล้วเนี่ย โหทีมเราเลื่อนศูนย์กันละนาว โจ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหมันอย่างนี้เราหนีดีกว่า มันมีกี่คนเนี่ยโอ้มันมีอยู่สองคนด้วยโอ้โหงี้ก็สู้ยากอีกอ้าวเน็ตกูก็ช้าอีก ชิบหาย โจนี่ไงไม่โดนเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าขี้โกงโดนอีกแล้วล่วง ผมแบบเมื่อกี้นี่อุตส่าห์ได้เปรียบโดนหาฝีมือห่างชั้นทั้งนั้น ไอ้นี่มันไม่โดนเลยเลยอ่ะ skill ไม่ทำอะไรมันเลยอ่ะ โกงหรือเปล่าวะ ใช้อะไรหรือเปล่าไม่ได้ใช้สักหน่อยหรือว่ากูเป็นโรคที่ว่าเน็ตไม่ดีเองคนเดียวเลย คนเน็ตไม่ดีคนเดียวเลยเนี่ย แต่เก็บอาวุธได้ เออเน็ตไม่ดีแต่เก็บอาวุธได้ อ่าเฮ้ยติดแล้วเริ่มติดแล้ว ตีติดบ้างแล้วเย่โดดติดอีกครั้งเดียวที่เหลือไม่โดนอีกเลย โจ มาไม่โดนเลย สักนัดหนึ่ง โอ้นี่กูสา skill ไปเป็นร้อยแล้วนะยังไม่โดนสักนัดหนึ่ง อะไรวะเนี่ยโอ้ skill สาดเป็นร้อยแล้วยังไม่โดนเลยสักนัดหนึ่งมันโดนกูคนเดียวเลย ตกลงมันตายด้วยไข่วะเนี่ยฮะ ยังไม่ได้ไข่สักคนหนึ่ง เอ้า กูไปส่วนเกี่ยวข้องเฉยเลย เฮ้ย มันมันเหลือกันแค่เหมือนเหมือนเหลือตัวตัวตัว ที่เหลือหนีหมดออกมาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว นี่นะ ผมไม่โดนเลยสักนัด เอ้า ตกไปเองแหละ อะไรวะ แมตช์ครั้งนี้ประหลาดดี เฮ้ย เอ้า ตายไปอีกคนนึง เอ้า โดนไปเลย โอ้โห สถานะเซิร์ฟเวอร์ล้มเหลวอีกแล้ว โอ้คุณโดนหมดไปกี่ครั้งเลย อันนี้ก็ได้วะ ขออีกแค่ด่านเดียวอะ อยากเล่นสักด่านหนึ่งอะ ด่านเดียวอะ ด่านเดียวเท่านั้นจะพออยู่แล้ว เอาโดนเงื่อนไขอีก โอ้ เราเหมือนรู้สึกว่าเด็ดเราจะหลุดแล้วแหละ ให้ทายเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน ถ้าไปฝั่งหนึ่งไม่แสดงว่าหลุด หลุดแน่นอน เงี้ย หลุดแน่นอน เอ้า แล้วทำไมมันตีกันได้อะ เอ้า ฝั่งเรามีกี่ เอ้า เฮ้ย มีตัวนี้ด้วย โอ้ ตัวละครใหม่นี่เองใช่ไหม อะไรวะเนี่ย งง งงไปหมดแล้ว คลั่งงงเหลือเกิน โอ้ย งงมากเลย เอ้า โอ้ เล่นได้ด้วย โอ้ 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 ตายเลย โอ้ ด้วยความงงๆ อ่า แสดงว่าถ้าตัวนี้มาใหม่ แสดงว่าต้องมีตัวละครใหม่มาแล้วใช่ไหม อ้าว เปล่าไม่มี อ้าว แล้วตัวนี้มันได้มายังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เนื่องด้วยเหตุที่ว่าแมตช์นี้เราคงว่า เราต้องเล่นได้แค่ด่านแรกแล้วแหละที่ดีสุด สองด่านแรก ด่านที่เหลือเล่นแล้วมีแห้วหมดเลย แห้วกิน ไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ งงหมดเลย อยู่ดีก็เดี๋ยวโดนท่านั่น เดี๋ยวโดนท่าเนี่ย งงงอ่ะ ตีใครไม่ไม่ได้เลยอ่ะเนี่ย เอ้า กูโดนคนเดียวเลย เหมือนมันวางกับดักเอาไว้ใช่ไหม โชะโชะโชะโอ้โห โดนเล่นอย่างเดียวเลย อะไรของมันเนี่ย เล่นมากเริ่มงงอ่ะ มา นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ เนี่ยโดนแน่นอน เฮ้ย อะไรวะ โดนเต็มๆนะ เราสาบานได้ นี่ใครเล่นไปแล้วตกกับนี่ไม่ไม่ได้คินใครสักคนหนึ่ง โอ้โห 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 โห มันเหมือนแพะ เหมือนเพาะ เออไม่ใช่ เหมือนเคาะซ้ำกระหน่ำนะครับ โอ้โห โอ้ยไงเนี่ย เล่นไม่ได้ใครเลย ทำไมมันเล่นกันอย่างนี้ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ ตายแล้ว สายไปโดยอัตโนมัติ มาสายนี้ก็ได้วะหงอคงก็หงอคง ไม่ได้เอาเปลี่ยนบ้างเสือไม่เอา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  ไม่เอา วิทไม่เอา อ่าตัวนี้ก็ได้วะเออลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์ลูกพ่อฆ่ามันนี่เป็นไงลูซิเฟอร์ตีโดน สายอื่นตีไม่โดนลูซิเฟอร์เราตีโดน มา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 โอ้ยโดนอีกแล้ว ไอ้สายนี้มันโกงดีว่ะ โหมันโกงมากเลยนะ โอ้ย เอ้า กูตายอีกแล้ว ทำไมกูเป็นคนเดียวเลยว่าที่ตายโดยไม่รู้ตัวเนี่ย ไม่ได้แล้วต้องหาล็อกตาก็ได้วะ ไม่แล้วรู้แล้วว่าถ้าเกิดถ้าเน็ตไม่ดีอย่างนี้ต้องเปลี่ยนเป็นสายนี้ละ วางระเบิดสักหน่อยคือมีโอกาสโดนได้บ้าง แต่กูโดนอีกแล้ว กูโดนเล่นตลอดเลย มากันไว้ก่อน ไม่รู้มันมีอะไรบ้างไอ้พวกนี้ สายมันน่ากลัวเกิน ไพ่โกงอะตัวใหม่เสียซะด้วยมองไม่เห็นเลยว่ามันใช้อะไรได้ ยังไม่เห็นมันมีในสต็อกเลย ไม่เป็นไรเราใช้โลกกันได้ โจโอยโดนอีกแล้ว นี่แน่ นี่แน่ นี่นี่ลังระเบิดไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยนะ อุตส่าห์เล่นสายวางแล้วเนี่ย มา วางให้ทั่ว วางให้ทั่วอาณาเขต นะโดนด้วยนะ วางให้ทั่ววางให้ทั่ว แต่เวลาปรมาณูลง อุ้ยบูมไม่เป็นไรสักคนหนึ่ง โอ้ยโดนอีกแล้ว ตายอีกแล้วไม่ตายด้วย ถึงว่าแบบนี้คงไม่ต้องเล่นกันแล้วแหละไม่ได้ใครเลยเน็ตก็ไม่ดีอ้าวเน็ตกลับมาดีแล้ว แต่ก็ยังตีไม่โดนอยู่ดีอ่ะโดนด้วยนะ สายวางระเบิดของเราสักอย่างโอ้มันเล่นตัวเนี้ยโอ้ดูดิ กันนำกันเป็น skill แบบอื้อหือ เตรียมไม่ทัน ต่อสู้มันไม่ได้เลย มันไม่ได้ละขอใช้ตัวนี้บ้าง โดน โดนโดน ชาร์จเต็มกระแทก ไหนมันอยู่ไหนวะ โอ้ยตีไม่โดนใครเลย เอา เอามา โอ้ยอือหือ โอ้ยโอ้ย โอ้ย อืมโอ้ยอะไรวะ
ตัวใหม่เหรอพี่จอม
ไม่รู้ ไม่รู้ บอม มิสไซล์ยิงไม่โดนใครเลย มาละระเบิดลงมันไงน่าได้คินด้วยมาได้คินตอนก่อนจบ มา มาเจอลูกพ่อมาเจอท่านี้บ้าง เอ้าลวงด้วยกัน เอามันมาอยู่นี่พอดี นี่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 ชุดนี้แหละชุดชุดพอเหมาะ ชุดที่ต้องการ วัดไซส์มาอย่างดี กระแทกลง เฮ้ยอืม นี่แหละไอตัวนี้แหละ ตัวใหม่ล่าสุดนี่แหละที่สู้ไม่ได้ตายแล้วโอ้ยนี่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  กวาดกำแพงก่อนเนี่ย ไม่รู้ ตายแล้ว ไม่รู้ บอกไม่รู้ไง บอกว่าไม่รู้ไง ก็บอกว่าไม่รู้ไง โอ้แพ้ยังอนาถ ก็บอกว่าไม่รู้ รอก่อน
อย่าพูดให้เสียงดังไปเลย พูดให้เสียงดังนะเนี่ย โมโหแล้วนะ
ไปแล้วครับเนื่องจากไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราก็เล่นแค่นี้พอนะครับก็ถ้างั้นก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี